สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับเกม ORC MUST Die 3 ภาค 3 EP 3 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นใน map ที่ 6 นะคะ map นี้เนี่ยมันจะเป็น War Map ก็คือเป็น map ที่เป็นสงครามใหญ่ๆเลยนะคะ ไม่ได้เล่นในห้องโถงอะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวละครเนี่ยจะเยอะมาก เอาล่ะ เริ่มต้นมันจะเป็นยังไง เราจะไปดูกัน เคยเล่นแล้วได้2กะโหลก ซึ่งไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะได้มากกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ วิธีการเล่นของเราเนี่ยเราก็จะเล่นแบบว่าไม่เหมือนไม่ได้ดูช่องอื่น ใน War Map มันจะมีพิเศษก็คือมันจะมีไอ้ด้านขวาขึ้นมานะคะ
I welcome it, friend I am curious about what drives the orcs.
ไอ้ตัวชิปตัวเนี้ย
You must admit,
อันนี้เล่นได้เฉพาะ War Map เท่า
they are far more willing to die for their cause than our own order mages.
นั้น ซึ่ง ตอนนี้เขาให้ เงินมา 20,000 นะเราก็ต้องใช้
They're definitely stubborn, or perhaps just stupid.
ให้คุ้มค่าที่สุด ตัวนี้มันจะเป็นตัวสปริงเด้งนะคะ
Perhaps. Nonetheless, their numbers are no match for my strength and
ปึ๊บ โอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าศัตรูเนี่ยมันขึ้นมาที่แพดนี้ใช่ปะไอ้นี่ก็จะดีดออกไปทางนู้นเลยนะคะ
your knowledge of Rift magic.
แล้วก็ตัวนี้ อันนี้พี่ปุ๊กคิดว่าเราจะ ทำอะไรกับมันดี เราก็ต้องใช้สปริงเด้งเนี่ย ให้มันดีดไปตรงนู้นนะ โอ เค
Meet them with force.
ทีนี้นะศัตรูทุกตัวเนี่ยมันก็จะเข้ามาที่ประตูนี้ ดังนั้นฉันก็จะต้องจัดการ
No better spot than here.
ใส่โคนข้างหน้ามันจะตายไหมปึ๊บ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 โอเค แล้วก็ ปึ๊บ
An excellent location.
ไม่รู้จะรอดป่ะนะ เอานี้ โดดข้างบนโดดข้างบน ปึ๊บ
Perhaps one of these.
ปึ๊บ เฮ้ยแค่นี้มันจะรอดปะวะ เอานี่ขายอันนี้ขายนี้ก่อนเอามาใส่ลาวา ด้านขวา ลองดูก่อนนะได้เปล่าก็ไม่รู้ โอเคเริ่มต้นนะคะ
Yes, I am prepared.
ก่อนอื่นเนี่ยฉันต้องไปช่วยก่อน <laughs> เพราะว่าศัตรูมาเยอะมากนะดูดิมันมาเป็นกองทัพเลยทุกคน ยิงได้ก็ยิงไปก่อน โอ้โหมันเยอะมันเยอะมันเยอะมากมันเยอะมากแล้วมันมี Heavy Orc นะคะพวกที่แบบว่าใส่เกราะทั้งนั้นเลยดูดิแต่ละตัว โอ้ จะไหวไหมฉันจะไหวไหม <laughs> โอเค มาขึ้นมา ชุดแรกนะคะน่าจะถูกดีดออกไปก่อน ว้ายไม่โดนเลยสักตัว อันดีดชุดสองไป วู้
Ouchie.
เฮ้ยมันก็ทำให้เราได้ตังค์มันมีตัวธนูด้วยอ่ะ ตายแหละ เราไปรอหน้าบ้านเลยดีกว่า เฮ้ยแต่อยากได้ตังค์เนี่ยเอามาใส่ตรงเนี้ย
Here's where they will fall.
ฮึบ ฮึบ
Ah, heavy orcs.
รอในบ้านดีกว่า
This should be fun.
โอ้ยระหว่างนี้
Do not take them for granted.
ขอให้ได้ตังค์เยอะๆ ฉันจะเอามา
They are a bit meaner than their smaller counterparts.
ซื้อพื้นที่ ซื้อลาวา มา ตังเพิ่มแล้ว ใส่ไปก่อนนะใส่ไปก่อน
One of these here.
เฮ้ยนี่มันก็ร้อนนะเนี่ยมันร้อนขาอยู่นะเนี่ย
The enemy army is attacking!
โอเคประตูจะพังแล้ว ทุกคนเตรียมพร้อม โหดูไอ้ธนูมันยิง
They've broken through a gate!
มาเข้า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 มา เข้ามาแล้วจงตายให้หมดเข้ามา
Here they come!
เอาละค่ะล็อต2นะคะกำลังเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวหลอกให้มันเข้ามา เข้ามาดีเข้ามาเข้ามา มีตัวใหญ่ด้วย
A vile creature,
รอดอยู่วะ
dead.
โอเค รอดอยู่วะรอดอยู่ รอดอยู่ รอดอยู่ หรือว่าเราจะทำเป็นไอ้นี่ดีวะ ทำเป็นแบบว่า บาริเคดแบบว่ากั้นเป็นทางเดิน อาจจะดีกว่านะใช่ไหม ใช่ไหม ต้องให้หมด wave หนึ่งก่อนอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ barricade กั้นเป็นทางเดินเดียวมันจะได้แบบว่าเดินยาวๆ ปึ๊บปึ๊บ ระหว่างนี้ก็ได้เงินเรื่อยๆนะคะเราก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆ
Very good.
ปึ๊บ โหโหดมากอะบอกเลยโหดจริงๆ หมดยังยังเหลืออีกนิดนึง ยังเหลืออีกนิดนึง
Not sorry to see that one gone.
โอเค ซึบ โอ้โห โอ้ยหลุด
Another threat vanquished.
โอเคโอเค
That was invigorating.
จบแล้วนะคะ wave นี่ wave อะไรวะ นี่ wave แรกจบแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ ตอนนี้ขอเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นแบบว่ากั้นทางเดียวดีกว่า ฮึบฮึบ อ๋อ นี่ไงเราซื้ออันนี้ไปแล้วด้วย เริ่มกั้นทางนี้ นะ
This should work.
work ไหม work ไหม บอกหน่อย โห
Perfection.
ลองดู ลองดู แล้ว เดี๋ยวนะ ฉันขายก่อน ตรงนี้ แล้วก็ ปึ๊บ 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 นี่สองทาง
No better spot than here.
ปึ๊บ ปึ๊บ
An excellent location.
ปึ๊บตรงนี้เป็น เลเซอร์ ปึ๊ บ
One of these here.
โอเค แล้วก็ ตรงนี้เป็นลาวา แล้วตรงนี้ก็เป็นร่องรอยนะ ร่องรอย
Perhaps one of these.
ร่องรอย โหตายแล้ว มันก็ต้องออกทางนี้ เสียดายพื้นที่มากเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวตรงนี้น่าจะเปลี่ยนเป็น
Here's where they will fall.
พื้นโคลน แล้วก็มีกับดักตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ไม่ได้ใช้ ลาวา ปึ๊บ คิดว่าเราจะต้องมาปิดตรงนี้ด้วยว่ะ เดี๋ยวค่อยปิด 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 ลา วาตรงนี้อีกทีนึง
This should work.
มีตรงนี้ที่คิดว่าน่าจะได้ใช้ ตรงเนี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ มา เว็บ 2มาค่ะ
Ready to fight.
More enemies on the way!
<sighs> เอาล่ะ ทุกคน รอบ2มาแล้ว สงครามรอบ2มาแล้ว เกมนี้มันอลังการมากเลยนะเนี่ย ไม่โดนว่ะ ไกลไป ปึ๊บ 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 ไอตัว 4,200 ที่อยู่ข้างข้างขวานี่ไม่รู้ว่ามันอะไรอ่ะ 4,200 ยังไม่เคยใช้เลยอ่ะ เดี๋ยวรอเก็บตังค์ได้ 4,200 จะลองใช้ดูสักตัวหนึ่งว่ามัน work เปล่านะ วู้ ตูม มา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  มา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 ตูมหมดแล้ว รอดีเลย ล่อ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 ให้มันนี้ล่อล่อเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยมันไม่สนใจเรา อ่ะงั้นมานี่มา ดีไหมดีกว่าเดิมไหม น่าจะดีกว่า
They're attacking a barricade.
เฮ้ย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 มันตี barricade ว่ะ เฮ้ยมันตี barricade ไม่ได้การแล้ว อยากรู้ไอ้ตัว 4,200 มันคืออะไรวะ เนี่ยเดี๋ยวก็ได้แล้วเนี่ย 4,200 เนี่ยเดี๋ยวจะซื้อเลย หุยมันตี barricade อะแสดงว่า เราต้องฆ่าโทก่อนเลยนะเนี่ย เออต้องฆ่าโท เนี่ยเดี๋ยวรอดูโทรมาโอ้โหรอบนี้มันมา2ตัว รอบนี้มันมา2ตัว เอามันเรียกว่าออก รอบนี้ไม่มีธนู เดี๋ยว โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่หลุดนะไม่หลุดนะ ไม่หลุดใช่ไหมอย่าตี
Was a challenge?
มีตัวปะ ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด โอเคหลังๆมีออกมาเยอะอยู่ ดูในแมปเล็กนะคะมันจะมีวงกลมใหญ่ๆน่าจะเป็นออก โอเค เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ได้แล้วอะ 4,200 มันคืออะไรวะ อ้าวมันใส่ข้างนี้ไม่ได้อะ เอาไว้ตรงนี้ได้ไหม ไม่เคยใช้จริงๆ
This could stop an army.
เฮ้ยช่วยตีช่วยตี ช่วยตี ช่วยตี โอ้โหมันก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ย 4,200 เนี่ย อ๋อแล้วมันก็เรียกศัตรูไปด้วยถ้าเกิดเราวางลาวาไว้ตรงเนี้ย เออวางลาวาไว้รอบๆมันก็จะล่อเว้ย
Won't be the last.
เฮ้ยเขาเดินออกมาจากฐานเขาด้วยอะแล้วกลับไปชาร์จตัวเองไหม แต่เลือดเขาไม่ขึ้นว่ะ ช่วย ชาร์จ ช่วยตีค่ะช่วยตี
Who's next?
โอ้โห
GG, no ring.
โอเค จบแล้ว เฮ้ยถือว่าดีมากนะตัวเนี้ย ให้เขาเฝ้าตรงนี้อ่ะดีแล้ว ตรงนี้เปลี่ยนเป็นลาวาฮึบ เผื่อเลือดจะลดลง ยังไงทุกตัวมันก็จะมาหาที่ไอ้นี่ก่อนไง ที่ตัวอัศวินก่อน เดี๋ยวมีอัศวินเฝ้าฐานตรงนี้อีกตัวหนึ่งดีไหม น่าจะได้ work น่าจะ work
I'm ready.
ไป พร้อมนะคะใน wave ที่3นะ คะ
More enemies on the way!
รู้สึกว่า wave นี้ map นี้น่าจะมีอยู่คลิปเดียวพอ เพราะว่ามันน่าจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ ทุกคน มันมาแล้ว ตุ่ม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  โอ้โหโคตรเยอะเลย ที่เราจะต้องจัดการก่อนก็คือจะพวกออกนะ เพราะว่าพวกออกเนี่ย มันทำลาย barricade เรา เดี๋ยวจะซื้อไอ้ตัวอัศวินอีกสักตัวหนึ่ง เอาไว้ป้องกันหน้าบ้านเอาวางไว้ตรงนี้ เอาไว้ป้องกัน ไอตัวเนี้ยมันทำให้ลดศัตรูไปได้เยอะเลยอ่ะ เฮ้ย พี่อัศวิน <laughs> ไม่ต้องไปยืนถึงตรงนั้น ทำไมไม่มายืนตรงนี้ให้เขาแบบว่านั่นลาวาไป โอ้ย
A worthy foe.
โอเค เดี๋ยวช่วยตีออก ช่วยจัดการออก
Who's next?
หุยเลือดโคตรเยอะอะอัศวินอะ อยากได้สักตัว
A vile creature, dead.
สงสารพี่เขา เขายืนแทงเลยอะ
Not sorry to see that one gone.
เดี๋ยวย้ายพี่อัศวินมาอยู่ข้างในวะ ยืนแทงอะ ถ้าจะยืนแทงตรงนี้พี่ ช่วยจะได้ลด damage ไปช่วย จะยืนแทงตรงนี้ใช่ไหม โอเค เลือดจะหมดแล้ว เฮ้ยกะโหลกฟรีกะโหลกฟรี โอเคงั้นเดี๋ยวใส่ลาวาตรงนี้ อัพตรงนี้ไปเลย ไหนๆเขาจะมาทางนี้แล้วอัพตรงนี้ไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ขนาดเว็บ3มันยังโหดขนาดนี้ มาแล้วนะคะพวกออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
Another threat vanquished.
โอ้ย เฮ้ย พี่อัศวินเราจะตายไหมเนี่ย
That won't be the last. And down it goes.
โอเค เฮ้ยน่าจะไม่อยู่แล้วอ๋อยังอยู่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  โห โคตรถึก
Well, that was a challenge.
เรียบร้อย
Who's next?
เรียบร้อยโคตรถึก พูดเลย มีเงินตกไหม เอาไงดีคือพี่อัศวินเขามาตรงเนี้ย ดังนั้นเราตรงนี้เราจะต้อง เอาให้เยอะๆงั้นเราเอาอัศวินอีกสักตัวหนึ่งตรงนี้ดีไหม ไม่ดีกว่า <laughs> อย่างที่บอกนะคะอยากให้เขาอ๋อข้างในมันสร้างไม่ได้ต้องไปสร้างข้างนอกอยู่ดี โอเคงั้นสร้างตรงนี้อีกสักตัวหนึ่ง
A master's war machine.
โอเค
Very good.
มาสร้างหมดแล้ว ตอนนี้เว็บที่4แล้วนะคะ
More enemies on the way!
โอเค พอขึ้นเวฟใหม่เลือดมันก็จะรีใหม่ สุดยอด สุดยอด ชอบจริงๆเลยตัวนี้ เสียดายนะ เล่นได้แต่ไอในสงครามเท่านั้นนะคะ เราให้เขายืนผิดด้านเหรอ เอามากันแล้ว ทางนี้จ้า เด้ง ปึ๊บ จริงๆไม่ต้องยิงก็ได้ เพราะเดี๋ยวมันก็เด้ง เด้ง ปึ๊บ มีบางตัวก็มีหนวดด้วยนะเนี่ย เด้ง เอาละ มาแล้ว พี่อัศวิน พี่อัศวินมาเร็วๆ พี่อัศวิน ท่ามันตลกโคตรๆเลย ท่าร้อนเท้าเลย หลายตัวก็มาตายอยู่ตรงเนี้ย จัดการออก ปึ๊บ
Won't be the last.
เฮ้ย หลังๆออกมันก็โหดอยู่นะเนี่ย
Not sorry to see that one gone.
เงิน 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Another threat vanquished.
โอ้ มันจะเล่นงานเรานะ มีความรู้สึกว่าเหมือนกับมันมาจัดการเราทุกตัวเลย โอ๊ย เราวางตรงนี้ไม่ได้วะ นี่ โอ้ นี่ ใส่ครบ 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 ไม่ให้เขา รอดผ่าน ดีว่ะ แต่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ ดูดิ เดินมาอีกเพียบเลยอะ งั้นเราจะยังไงต่อ เราจะยังไงต่อ เดี๋ยวเราจะ ทำเลเซอร์ไว้ด้วยดีกว่า ตรงนั้นก็ปล่อยไปนะคะ ตรงนี้เราก็มาอัปเกรดไปดีกว่า โอเค แล้วตรงนี้ก็จะทำเป็น ดูด
Down it goes.
ตรงนี้ดูดแล้ว ไปเอาเงิน ปุ๊บ เดี๋ยวเก็บเงินให้ได้ 4,200 แล้วเดี๋ยวสร้างอัศวินอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าแต่ละตัวนี่คุ้มมาก
They did not pass!
ตอนนี้ครบแล้ว เว็บสุดท้ายแล้วนะคะ เว็บสุดท้ายแล้วเราก็ยังไม่ซื้ออะไรนะคะ เดี๋ยวรอเก็บซื้ออัศวินเลย นะ เหลือ 2,500 อีกแป๊บนึงก็คงจะซื้ออัศวินได้อีกคนนึง
More enemies on the way!
น่าจะโอเค มีศัตรู
Our old friend Crack has shown up to fight.
ด้วยนะคะชื่อว่าแครก
We should remove him quickly. He will disable the traps.
เจ้าแครกตัวนี้มันจะทำให้กับดักของเราใช้งานไม่ได้ เนี่ยไอ้พวกลาวาพวกนี้ใช้งานไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้อง ทำร้ายมัน ให้มันตายให้เร็วที่สุดนะ ไม่งั้น นี่ไง ใช่ไหม ใช่ไหม มันใช่ไหม ไหนตัวไหนวะ นี่ไงแครก ยิงก่อน ยิงก่อนเนิ่นๆ เดี๋ยว ต้องคายแครกก่อน ไม่งั้นกับดักเราจะใช้งานไม่ได้เลย แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวอัศวินมันจะใช้ได้เปล่า เดี๋ยวเก็บถนอมมานาไว้ใช้กับแครกนะ ยังไงมันมาแล้ว แครก เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง เห็นปะ มันทำให้กับดักใช้งานไม่ได้ โอ้ย โอ้ย เลือดมันจะหมดแล้ว เลือดมันจะหมดแล้ว ใช่ไหม จัดการให้หน่อยแล้ว แครกจะตายแล้ว เรียบร้อยค่ะ โอ้โห เฮ้ย มีกะโหลกด้วย อยากเข้าไปเก็บกะโหลก แต่เดี๋ยวก่อน <chuckles> ยังเก็บไม่ได้ตอนนี้ โอ้ย เดี๋ยวเราต้องฆ่าออกด้วย ออกแม่งทำลายบาริเคด อย่า
A barricade is under attack.
โอเค โอเค
I cannot.
อัศวินเราตายยังเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเก็บ กระโหลก เก็บก่อนดีกว่า อ่ะโดน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยตกใจ แป๊บนึงนะ อย่างน้อยก็ได้กระโหลกฟรีมาอีกหนึ่งอัน ไอตัวแข้งมีตัวเดียวใช่ปะ นี่ไง เราสร้าง Knight อีกมา ฮึบ มี Knight เยอะๆดี ไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะ ไอ้ Knight เนี่ย ไม่รู้ว่ามันดีขนาดนี้ สุดยอด อ๋อยา โอเค สร้างอีก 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 นี่ โอ้โห เหมือนมีแท้งให้เลย เหมือนมันเข้ามาทางนี้ว่ะ โอเค หมดแล้วนะคะ นี่เหลือแค่ออกตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้ว มันเป็นการสู้ศึกที่แบบโคตรโหด เหลือแต่ออกอย่างเดียวละ มา เราช่วยเลย มีกระโหลกเหลือไหม มีกระโหลกเหลือไหม เหลือออกอย่างเดียว โหด เรียบร้อย ยะ โอ้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชม เรามาดูกันว่าจะได้กี่กะโหลกนะ 1 2 3 4 <laughs> ใจ ฉันได้เต็มด้วย ว้า เอาล่ะ เรามาอัปเกรดกันดีกว่านะคะ เรามาอัปเกรดปืนกันดีกว่า ซึ่งปืนเนี่ย มันดาวน์โหลดเนี่ย เราต้องการให้มัน speed more แล้วเราก็ต้องการให้มันแช่แข็งด้วยอะ จะเอาอะไรก่อน เอา reload เร็วดีไหม reload เร็ว หรือแช่แข็ง หรือ reload เร็ว เอา reload เร็วแล้วกัน เนาะ โอเค ก็เดี๋ยวด่านหน้านะคะ เราจะมาเล่นด่านที่7นะคะ ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายที่พี่ปุ๊กได้เล่นนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือยังไม่เคยเล่นเลย ซึ่งเดี๋ยวมาปลดล็อกไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยดูจนจบเลยนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่part หน้าค่ะ บ๊ายบาย